พบกับนักเตะหมดสัญญาย้ายตัวฟรี Free Agent เอฟ เอ Class พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้วตอนนี้ เฉพาะที่ FIFA Online สี่ มันได้ทั้ง พี ซี และ mobile โหลดมาเล่นกันเลยทุกคน Go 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 สี่สิบแปด ชั่วโมงในตำนาน <laughs> ใกล้ได้เวลาในการโกนหนวดแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้มีไม่ใช่เย็นนี่ต้องบอกว่ามืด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 มีไลฟ์สด ส่งท้ายเดือนด้วยนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะฮะ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือน หก ปี สองห้าหกห้า ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ว่าท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ช่วยกันกระทืบปุ่มไลค์ให้ถึง สองพันหนึ่งร้อย ไลค์ วันนี้นะครับก็เป็นสรุปข่าวนะฮะเฟรงกี้เดยอง <laughs> หลายคนนี่พูดถึงชื่อนี้ร้อนหูก็เลยทีเดียวเชียว บางคนนี่เก็บเอาไปฝันก็มีนะเออ ใกล้แล้วนะครับสำหรับเฟรงกี้เดยองในการบรรลุข้อตกลง ผมสามารถพูดประโยคนี้ได้เต็มปากเนื่องจาก ทุกสื่อนะ ระดับสูงนะครับสายอังกฤษรวมไปถึงฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ย ยืนยันนะครับตรงกันว่าใกล้และเข้าสู่ สี่สิบแปด ชั่วโมง stage จริงๆแล้ว คือทีมอื่นเนี่ยไม่มีนะฮะไอ้สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยแมนยูมี <laughs> อ่ะทีมอื่นอาจจะมีก็ได้อ่ะอาจจะมีก็ได้แต่ว่าแมนยูเนี่ยจะมีเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อย จะไปซื้อใครแต่ละคนกว่าจะผ่านมาได้แต่ละ stage แต่ละด่าน โดยเฉพาะไอ้ด่าน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี่แม่งนานมาก และคลิปนี้ก็มีข่าวดีลต่อไป อาจจะเป็นมหากาพย์บทต่อไปมาให้ปวดตับ มาให้ตามข่าวกันจนเอียน หรือเปล่าไม่รู้นะครับสำหรับดีลต่อไปนะอุบไว้ก่อน ฟังข่าวไปพร้อมๆกันนะฮะ เริ่มกันที่ต้นคลิปนะครับ เมื่อวานผมหยุดไปวันหนึ่งเพราะว่าไปทำธุระนะฮะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ไลฟ์สดชดเชยให้เนาะ นอรัวปีศาจแดงครับ แม่งลืมชื่อรายการอีกแล้ว อัปเดตข่าวตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจ ไมค์เวอร์ไวครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับแรนข่าวบอกว่าอาร์เซนอล ทำการยื่นข้อเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อปิดดีลลิซานโดมาติเนสให้จงได้ ราคาค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร พร้อมกับออปชั่นเสริม อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อเสนอนี้อาแจกน่าจะไม่พอใจครับ เพราะว่าอาแจกอัมสเตอร์ดัมตั้งราคาค่าตัวของนักเตะไว้อยู่ที่ขั้นต่ำนะ ห้าสิบ ล้านยูโร โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งสโมสร ที่สนใจทางตัวของลิซานโดมาติเนส ยังคงติดต่อกับทางตัวแทนเอเย่นอยู่ อาแจกนะครับยืนยันว่าไม่มีความตั้งใจที่จะขายทั้งลิซานโดมาติเนสรวมถึงทิมเบอร์ อาร์เซนอลนะ ยื่นข้อเสนอไป สี่สิบ ล้านยูโร แล้วก็ออปชั่นเสริม add-on เนี่ย แต่ดูทรงอาแจกน่าจะปฏิเสธ แต่ต้องรอดูนะครับว่าอาร์เซนอลจะสามารถปิดดีลลิซานโดมาร์ติเนสได้หรือไม่ ถ้าเกิดสามารถปิดดีลได้เท่ากับเป้าหมายหลักของแมนยูในตำแหน่งของเซนเตอร์ก็หายไปอีกคนหนึ่ง ส่วนทิมเบอร์ ดูทรงแล้วไม่น่าจะย้ายนะฮะ อาจจะตัดไปได้อีกคนหนึ่งเท่ากับจะเหลือเพียงแค่คนเดียวนะ นั่นคือเปาตอเรส ที่เป็นเซนเตอร์ที่เคยมีข่าวกับแมนยูในก่อนหน้านี้ ก่อนไปฟังข่าวของแมนยูผมแถมดีลที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดอีกดีลหนึ่งในซัมเมอร์นี้ไปให้สำหรับข่าวของเชลซีนะครับ กับโอกาสในการคว้าตัวราฮิมสเตอร์ลิง เป็นดีลที่โอละเวงมาก เริ่มจากแซมลีนะครับ ผู้สืบข่าว tier สูงนะ สายตรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้พูดในรายการพอดแคสต์ครับว่า เขาได้คุยกับใครบางคน ไม่ได้บอกว่าใครนะ เมื่อสัปดาห์ก่อน ทำให้ทราบนะครับ ข้อมูลมาว่าดีลของกาเบรียลเคซุสกับราฮิมสเตอร์ลิงจบลงแล้ว ซึ่งเคซุสเนี่ยโอเค โรมาโน่นะครับ แก here we go ไปแล้วอ่าแปลว่ารอนะ เปิดตัวจะเป็นทางการ แต่ราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยดีลนี้แซมลีบอกว่าจบลงแล้ว อย่างไรก็ตามนะฮะ เจเมลิซ่าครับ นักข่าวคนสวย สายตรงลิเวอร์พูลจากสกายสปอร์ตนะครับ บอกว่าแมนซิตี้กำลังรอข้อเสนอแรกนะ จากทางเชลซีอยู่ เอ้า แซมลีบอกว่า ไอ้ดีลเนี้ย มันจบลงแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ เจเมลิซ่าบอกว่า ทางแมนซิตี้เนี่ยกำลังรอนะ ข้อเสนอนะครับจากทางเชลซีอยู่ ถัดมานะครับฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าเชลซีเนี่ยได้รับแจ้งจากทางแมนซิตี้ว่าเตรียมพร้อมแล้วในการขายราฮิมสเตอร์ลิง เฮ้ย ยื่นมาใหม่ ถามว่าทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ก็เนื่องจากเชลซีเนี่ยเคยยื่นข้อเสนอ bid แรกไป แต่ถูกซิตี้ปัดตก เจมิลิซ่าบอกว่าเชลซียังไม่ได้ยื่น โรมาโน่บอกว่าเชลซียื่น bid แรกไปถูกปัดตก ส่วนแซมลีบอกว่าดีลนี้มันจบลงแล้วอีหยังวะ จริงๆแล้วนะครับข่าวพวกนี้เราต้องตามจากสายตรงของทางฝั่งผู้ซื้อนั่นคือเชลซีด้วย ซึ่งผมไปเช็คมาแมตต์ลอเขาบอกว่า ยังไม่ได้ยื่นนะ ถามว่าทำไมยังยื่นไม่ได้ครับ เนื่องจากเชลซีเนี่ย ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลง กับทางราฮิมสเตอร์ลิงเลย คือยังไม่ได้คุยกับทางตัวนักเตะสำเร็จลุล่วงเลย จะยื่นไปได้ยังไงล่ะ รอให้ราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยตกลงก่อนค่อยยื่นไป ซึ่งแมตต์ลอนะครับ จะเล่นข่าวนะตรงกับเจเมลิซ่า เออแปลกดีนะครับ เป็นดีลที่ณตอนนี้ ความโกลาหลเนี่ยเรื่องของข้อมูลเนี่ย มันไปได้แบบหลายทิศหลายทางมากๆอ่ะก็ตามข่าวกันต่อนะครับแต่ผมแปลกใจเหมือนกันนะ ในการเดินดีลของเชลซีนะครับผมคิดว่า ลำดับความสำคัญแรกนะที่เชลซีจะไปปิดดีลน่าจะเป็นเซนเตอร์มากกว่าก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เลือกมาทำราฮิมสเตอร์ลิงซึ่งถือว่าเป็นดีลที่ข่าวเนี่ยโอ้โห มาแรงแซงทางโค้งมากๆมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อวานนี้เอริกเทนฮากไปที่แคริงตันทำการฝึกซ้อม pre-season วันแรกอย่างเป็นทางการมีภาพนักเตะออกมาบางส่วนยกตัวอย่างเช่นซานโชฟานเดอร์เบกเดอร์เบกนี่เดินยิ้มกว้างมาเลย มาซียาวนะฮะ <laughs> เขากลับมาเพื่อทวงความยิ่งใหญ่อ่าแล้วก็ มีภาพที่นักเตะขับรถมานะครับอันนี้ผมแถมไปให้นะก็เช่นลูกชอเดกีอาวิลเลียมฟิลโจนแล้วก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมจากซามูลลักเฮิร์ตเรื่องของอเลฮานโดกลานาโช กานาโชเนี่ยจริงๆแล้วนะครับได้สิทธิ์พักเพิ่มเติมอีกสามสัปดาห์ ก็คือตัวน้องมันเนี่ย ลงทำศึกทีมชาติอาร์เจนตินานะครับชุด ยู ยี่สิบ ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วนะครับต้องพักเพิ่มแต่ว่า เขาเลือกที่จะกลับมาฝึกซ้อม pre-season กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนกำหนด ตั้งเป้าหมายสร้างความประทับใจให้กับเอริกเทนฮาก ถือเป็นเรื่องที่ดีนะจริงๆแล้วอ่ะมีเวลาพักเพิ่มแต่ว่าเลือกจะกลับมาซ้อมเลย เออว่ะเด็กมันเอาดีนะครับเอาเรื่องดีแหล่งข่าวของสโมสรนะครับบอกว่าเอริกเทนฮาก คุยกับสมาชิกทีมชุดใหญ่ และตัวผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีหลายนาทีคุยกันหลายนาทีเลย ในช่วงเริ่มต้นของ session การซ้อมขนาบข้างไปด้วยแม็กคาเรนแล้วก็นาฟานเดอร์คาร์ดผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารับการตรวจร่างกาย และค่อยออกกำลังกายนะครับในยิมที่ทำเป็นประจำ ก่อนมุ่งหน้าสู่สนามฝึกซ้อมในช่วงบ่ายน่าจะเป็นการซ้อมแบบ พื้นฐานนะเบาๆไปก่อนปูพื้นไปก่อน แล้วค่อยลงลึกเรื่องของรายละเอียด หลังจากนี้นะครับในวันต่อๆไป ผู้เล่นใช้เวลามากกว่าสองชั่วโมงบนพื้นหญ้า ฝึกซ้อมกับลูกบอลซะเป็นส่วนใหญ่สลับกับการวิ่งแหล่งข่าวที่แคริงตัน บอกว่าทางตัวผู้เล่นบางคนนะครับมาถึงที่สนามซ้อมนะก่อนเก้าโมงเช้าและอยู่จนถึงสี่โมงเย็น โอ้ยยังไม่ผ่านนะครับ มึงเจอคาร์ลอสเตเบสเคยเล่าให้ฟังว่าคริสเตียโนโรนัลโดแม่งมาถึงสนามซ้อมตีห้าหรือหกโมงเช้าผมจำไม่ได้ <laughs> อันนั้นก็เกินไปนะฮะ ไซมอนสโตนนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงแมนยูจาก บี บี ซี อัปเดตสถานการณ์ข่าวทั้งภายในและก็ภายนอกของแมนยู เอริกเทนฮากนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำหลังจากที่เริ่มฝึกซ้อมไปที่แคริงตันหนึ่งในนั้นนะครับคือการเช็คดูฟอร์มการเล่นของมาคัสแรดฟอร์ด ในขวบปีถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเอง และก่อนหน้านี้ก็มีวิดีโอรูปภาพที่ถูกโพสต์นะครับบนสื่อโซเชียลมีเดียของแรดฟอร์ด ในการฝึกซ้อมนะครับก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยพยายามนะ ก็คือไอ้คลิปวิดีโอ รูปภาพที่เหมือนกับเป็น ของไนกี้อ่ะเออนะครับ นี่เป็นสัญญาณเชิงบวก สำหรับตัวผู้เล่นนะครับว่าเขาจะพยายามนะพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองดีพอในการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นอกจากนี้นะครับมีความมุ่งมั่นจะสร้างความประทับใจให้แก่เอริกเทนฮากปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นไม่ได้มีเพียงแค่แรดฟอร์ดคนเดียวนะครับ ยังมีรายชื่อของผู้เล่นแมนยูจำนวนมากที่ต้องการสร้างผลงานให้เข้ากับชื่อเสียงของพวกเขา ยกตัวอย่างเช่นซานโชแล้วก็ลาเฟลวารานทั้งคู่เนี่ยโอ้โหซื้อมาค่าตัวแพงนะ ผลงานในซีซั่นที่แล้วนะครับยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็สำหรับผลงานในการเดบิวต์ ปีที่แล้วนะ เปิดตัวในสีเสื้อแมนยูเนี่ยยังไม่ค่อยดีก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีฟานเดอร์เบกวาบิซาก้าแม็กโทมิเน่และเฟร็ด ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันนะครับ อองโทนี่มาซิยาว เป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะพิจารณาขาย หาได้รับข้อเสนอที่สามารถยอมรับได้ แต่ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเหมือนกันนะ ถ้าเกิดไม่มีทีมยื่นข้อเสนอเข้ามา โอกาสที่นิวอองรีนะฮะมาเที่ยว <laughs> ไอเสือยิ้มยาก จะอยู่กับแมนยูต่อก็มีเหมือนกันส่วนเอริกไบยี่กับฟิลโจน ไม่ได้มีบทบาทภายในทีมแล้วนะครับสำหรับซีซั่นหน้านะ แมนยูก็จะพยายามหาทางปล่อยทั้งคู่ออกไป นอกจากนี้ก็มีพวกดาวรุ่งนะที่รับการจับตามองอย่างอเลฮันโดกลานาโช ฮันนิบาลเมดปลี รวมไปถึงดาวรุ่งบางคนนะครับที่ถูกส่งออกไปยืมตัวเช่นอมัดเดียโลเจมส์กาเนอร์ฟาคุนโดเปดิตตี้ เอริกเทนฮากมีแนวโน้มจะทำการประเมินเกี่ยวกับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองนะ ในการพิสูจน์ผลงานระยะสั้นนะครับของพวกเขาในช่วงเกมอุ่นเครื่องหรือว่าปรีซีซั่นนั่นเอง ส่วนเรื่องของห้องแต่งตัวนาสโตนบอกว่าสถานการณ์มันย่ำแย่มากๆนะ บรรยากาศไม่ค่อยดีเลย แทบจะหาสิ่งที่มันแย่กว่านี้ไม่ได้แล้ว เมื่อแมนยูจบอันดับที่หก แล้วก็มือเปล่าไร้ถ้วยมาติดต่อกันห้าซีซั่นตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นอกจากนี้นะครับในห้องแต่งตัวนะฮะมีการถกเถียงกันด้วยความเห็นในทีมถูกแยกกันเลย นั่นคือเรื่องการไม่เห็นด้วยกับตำแหน่งกัปตันทีมนะครับปัจจุบัน ก็คือแฮร์รี่แม็กควายโดยมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นแกนนำหลัก สิ่งนั้นทำให้แม็กควาย ไม่ค่อยมีความสุข ราฟรังนิกนะครับ ส่วนตัวของรังนิกนะฮะนาสโตนเขียนข่าวบอกว่า รังนิกรู้สึกว่าเขา ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนในแบบที่เขาต้องการ และมีนักเตะหลายๆคนที่ล้มเหลว ในการรับผิดชอบต่อหน้าที่และก็ผลงานฟอร์มการเล่นในสนามตัวเองมากันที่เป้าหมายในการลงตลาดเป้าหมายแรกนะครับคือเฟรงกี้เดยอง เทนฮากรู้ดีว่าเฟรงกี้เล่นยังไงสไตล์ไหน เขาทราบดีว่าแผนไหนจะเหมาะกับเฟรงกี้ที่ยูไนเต็ด เอาจริงๆแล้วนะครับถึงแม้ว่าดีลของเฟรงกี้มันจะล่มไปซึ่งยังมีโอกาสอยู่นะตราบใดที่ยังไม่ here we go หรือว่า บรรลุข้อตกลงหรือว่าชูเสื้อ ถ้าเกิดสมมติดีลของเฟรงกี้เดยองล่มไป ยังมีตัวเลือกอื่นอยู่แต่เทนฮากมองว่าตัวเลือกอื่นนะครับมันยังไม่ดีพอ ในการลงเล่นในกับยูไนเต็ด นอกจากนี้เอริกเทนฮากยังจะเสริมเกมรุกด้วย อีริกเซนนะครับคือเป้าหมายปัจจุบันรอเพียงแค่เจ้าโตเนี่ยจะเลือกนะว่า จะมาแมนยูหรือว่าอยู่ที่ลอนดอนต่อ อีกทั้งยังต้องการปีกที่สามารถเล่นในทั้งสองฝั่ง ก็มีรายชื่อของแอนโทนียูเนลิสนะครับอันดับต้นๆเลย ยูไนเต็ดทราบดีว่าสถานการณ์ด้านการเงินของอาแจกไม่ได้ลำบากอาแจกไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน ทำให้ทางอาแจกมีข้อได้เปรียบในการต่อรองอย่างมากครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ เรียนข่าวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องที่คริสเตียโนโรนัลโด เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่า มีโอกาสในการพิจารณาเรื่องของการย้ายทีม มีข่าวกับบาเยิร์นแล้วก็เชลซีก่อนหน้านี้ โรมาโน่นะครับบอกว่า จริงๆแล้วคริสเตียโน่ ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรนะต่อการซื้อตัวนักเตะของยูไนเต็ดแม้แต่คนเดียว สิ่งที่ผมพยายามจะบอกคือเขาแค่ต้องการให้สโมสรแสดงความทะเยอทะยานลงตลาดเพื่อสร้างสิ่งสำคัญ และสนับสนุนเอริกเทนฮากให้มันเต็มที่ก็เท่านั้น เหมือนอารมณ์ประมาณเฮ้ยจอร์จเมนเดส เดี๋ยวมีไปคุยกับทอดโบลี่เจ้าของเชลซีใช่ไหมเฮ้ย ยังไงก็ ฝากแบบว่าแยบแยบ คุยเรื่องกูด้วยละกันเผื่อแบบว่ามันจะได้เป็นข่าวเพื่อเป็นการ ส่งสัญญาณหรือว่า ให้มันมีข่าวออกไปอ่ะจะได้กดดันสโมสรไปในตัวด้วยให้รีบเสริมทัพได้แล้วไม่ค่อยพอใจนะเนื่องจากทีมอื่นชาวบ้านชาวช่องเขาได้ตัวนักเตะไปสองสามคนแล้ว จอห์นเมนเดสนะครับไม่ได้เดินทางไปทั่วยุโรปเพื่อเสนอโรนัลโดให้แก่สโมสรอื่น หรือพยายามหาทางออกเรื่องของอนาคตให้พี่โด บางทีนะครับอาจจะเป็นเพียงแค่บทสนทนาหนึ่งเท่านั้นในการพูดคุย น่าจะหมายถึงตอนที่จอร์จเมนเดสพบกับทอดโบลี่นั่นแหละ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าแอนโทนีผลักดัน เขามีความต้องการอยากย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เร็วที่สุดเท่าที่สามารถเป็นไปได้ ทั้งตัวเขาได้ส่งสัญญาณไปถึงแมนยูไนเต็ดแล้วและแมนยูก็สนใจจะซื้อเขาไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเรื่องนี้จะส่งผลดีต่อสโมสร ทำให้สามารถต่อรองเนี่ยโอกาสในการต่อรองมีความเป็นไปได้มากขึ้นตัวนักเตะมีใจอยากย้ายแล้วก็กำลังผลักดันให้ตัวเองได้ย้าย อย่างไรก็ตามนะครับทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมยืนยันว่า ต้องได้เงินค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโร ถึงจะยอมขายให้ เมื่อคืนนี้ก็มีทวิตจากโรมาโน่นะครับแรนข่าวบอกว่าในที่สุดข้อตกลงในดีลของเฟรงกี้เดยองใกล้จะบรรลุเสียทีแล้ว เมื่อสองสโมสรกำลังพูดคุยกัน ในส่วนของการตกลงนะครับเรื่องของ add-on ก็คือเงื่อนไขต่างๆที่แมนยูไนเต็ดยังไม่ต้องจ่ายในตอนนี้ แต่ถ้าเกิดเดยองเคลียร์เงื่อนไขได้ก็ต้องจ่ายนะในอนาคต ก็กำลังเคลียร์เรื่องของ add-on เพื่อทำให้บาร์เซโลนามีโอกาสได้เงิน แปดสิบห้า ล้านยูโรตามที่ต้องการ ทั้งสองสโมสรกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อทำให้ดีลนี้ลุล่วงนะครับ แล้วก็เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าความสัมพันธ์ ของแมนยูกับบาร์เซโลนาเนี่ยดีมากๆนะ ถือว่าคุยกันแบบราบรื่นเลย อย่างไรก็ตามนะครับเดอะเทเลกราฟเรนข่าวตัวเลขค่าตัวที่มันต่างออกไปนะ นิดหน่อย อันนี้เขาบอกว่า เงินต้นที่แมนยูจะจ่ายกับทางบาร์ซ่านะครับ ประมาณ หกสิบสาม ล้านยูโร หรืออยู่ที่ตัวเลข ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ ส่วนที่เหลือเป็น add-on นะ แพ็กเกจรวมนะครับ ในดีลของเฟรงกี้เดยอง คือ แปดสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หกสิบเก้า ล้านปอนด์ แปดสิบ ล้านยูโร คือไม่ใช่เงินต้นนะ คือเป็นแพ็กเกจ ถ้าเกิดเป็นตัวเลขนี้จริงๆอ่ะ แปลว่า แมนยูไนเต็ดทำสำเร็จ ในการให้บาร์เซโลนาเนี่ยลดค่าโตลงมา ถือว่าเดือนกว่าๆที่ทำดีลนานเนี่ยไม่สูญเปล่า แต่เดี๋ยวนะครับต้องรอข้อมูล จากทางฝั่งของสเปนก่อนนะ ก่อนหน้านี้นะ สายสเปนนะครับ บางสื่อเขาบอกว่าบาร์เซโลนาจะไม่ยอมลดราคาค่าตัวแพ็กเกจรวมของเดยองเนี่ยคือเขาต้องการร้อยล้านยูโร แต่ณตอนนี้ตัวเลขมันไม่ถึงไง ณตอนนี้มีสิ่งที่บ่งชี้ว่าเฟรงกี้เดยอง ในดีลย้ายไปร่วมทีมแมนยูจะแล้วเสร็จในอีกไม่กี่วันข้างหน้า coming day แล้ว จอแบบจอมากๆ จอสุดๆ แบบไม่เคยจอขนาดนี้ที่ไหนมาก่อน พอมันมีข่าวว่าดีลมันใกล้จะจบลงแล้วนะครับ ดีลต่อไปก็ กระแสข่าวก็เริ่มมานะตามปกติ เทเลกราฟนะครับแรนข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับแจ้งจากทางอาแจกอัมสเตอร์ดัม ว่าต้องจ่ายเงินนะครับ ตัวเลขประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์โอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์หากว่าเอริกเทนฮากต้องการเซ็นสัญญากับแอนโทนีแล้วก็ลิซานโดมาติเนส แพ็กเกจรวมมะเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เนี่ยโดยทางอาแจกนะครับประเมินราคาของแอนโทนีอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์แล้วก็ลิซานโดมาติเนส สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ อันนี้เป็นตัวเลขปอนด์นะ อย่าพยายามสับสนนะครับ ตัวเลขปอนด์กับยูโรเดอร์พี่น้อง ตัวเลขปอนด์นะแอนโทนีนะครับต้องการ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ ส่วนลิซานโดมาร์ติเนส สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เดี๋ยวค่อยไปพูดในไลฟ์สดคืนนี้นะครับลิซานโดผมมองว่าโอกาสที่จะเสร็จอาร์เซนอลมีสูง ดูจากแนวโน้มทิศทางโอกาสที่แมนยูจะไปทำดีลตัวรุกก่อนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสที่ดีลต่อไปจะเป็นแอนโทนีเนี่ยมีสูงพอสมควรเลยครับ ส่วนอีริกเซนอันนี้ ไม่แตกต่างจากดีลอื่นนะ ไม่ต้องเจรจาโดยตรงกับทางสโมสรรอนักเตะตัดสินใจอย่างเดียว ถ้าเกิดเคลียร์เรื่องของเดยองแล้วก็อีริกเซน ดีลต่อไปนะครับอาจจะเป็นแอนโทนีนะ นักเตะอยากย้ายด้วย เอเย่นนะครับก็ผลักดัน คือมันพร้อมมาสำหรับการเจรจาติดอยู่ที่ค่าตัวนี่แหละแม่ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์เนี่ย ราคามึงไล่เลี่ยกับซานโชกับแม็กควายเลย <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่าลิซานโดมาร์ติเนสเสร็จอาร์เซนอล มีตัวเลือกที่รองลงมานะครับนั่นคือเปาตอเรสนะฮะที่กำลังรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้ไม่ได้อำนะ ไม่ได้อำไอ้มหากาพย์เฟรงกี้เดยองพาที่พันกว่า มาถึงขั้นตอน stage สี่สิบแปด ชั่วโมงในตำนานแล้วท่านผู้ชมก็ใกล้จบแล้วนะ Here we go สักทีจะได้ไปต่อดีลอื่น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ